ในวิดีโอนี้ผมจะมาออกแบบตามสิ่งที่คุณบอกในคอมเมนต์และแน่นอนมันก็มีหลายบิวเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นก็ไปเริ่มกันเลยอยากให้สร้างแพนด้าแดงใน Turning Red อืมสำหรับบิวนี้เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นบิวที่ค่อนข้างน่าสนใจมากๆเลยนะคือที่มันน่าสนใจเนี่ยมันก็มีหลายองค์ประกอบนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องการดีไซน์ตัวละครแล้วก็ขนาดที่ผมจะเอามาสร้างใน Minecraft เนี่ยผมไม่อยากสร้างให้มันใหญ่เกินไปใช่ไหมผมก็เลยจะสร้างอยู่ในขนาดกลางๆพอเป็นแบบนี้เนี่ยมันก็จะลง detail ได้ไม่เยอะมากแต่ก็สามารถลงได้นิดหน่อยซึ่งสำหรับใครนะครับที่อยากจะออกแบบตัวละครขนาดกลางๆให้มันดูดีเนี่ยผมขอแนะนำให้เริ่มจากส่วนหน้านะครับเพราะว่าส่วนหน้าเนี่ยผมคิดว่ามันเป็นส่วนที่สำคัญที่สุดแล้วล่ะเพราะว่าถ้ามองหน้าแล้วดูออกว่าเป็นตัวอะไรมันก็จะดูออกทันทีเลยและสำหรับขั้นตอนการออกแบบของบิวนี้นะครับผมก็มี reference อยู่ประมาณ สามสี่ รูปและผมต้องขอบอกก่อนว่าผมยังไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้เลยนะครับเดี๋ยวว่าจะไปดูหลังจากที่ทำคลิปนี้เสร็จนี่แหละแต่จากที่ผมมองโดยรวมเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยดูหนังแล้วดูแค่รูปเนี่ยผมคิดว่าผลลัพธ์ของผมเนี่ยดูดีใช้ได้เลยแหละเพราะฉะนั้นถ้าคิดเห็นยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วยนะครับผมอ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะแต่ว่าตอนนี้คอมเมนต์มันเยอะเกินจริงๆผมไล่กดหัวใจให้ไม่ทันเลยไว้ผมจะหาสักวันหนึ่งนะครับที่ผมว่างทั้งวันเนี่ยนั่งกดไลค์คอมเมนต์นะครับเพราะว่ามันน่าจะใช้หลายชั่วโมงเลยทีเดียวเอาล่ะเอาล่ะกลับมาเข้าเรื่องก่อสร้างกันดีกว่าอย่างที่เห็นเลยนะครับว่าหน้าของน้องแพนด้าแดงเนี่ยออกมาดูดีเลยทีเดียวจากที่ผมเทียบกับ reference ของผมเนี่ยผมคิดว่ามันออกมาใกล้เคียงมากๆแล้วและพอได้หัวมาแล้วนะครับผมก็ไปต่อกับการสร้างตัวซึ่งอันนี้ไม่ได้ยากมากแต่ว่าต้องใช้เวลานิดหน่อยเพราะว่า shape มันค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวกว่าจะเกาให้เข้าที่แล้วดูเป็นก้อนกลมๆน่ารักน่ารักมันก็ใช้เวลาอยู่พอสมควรต่อจากนั้นก็สร้างแขนแล้วก็ก๊อปไปวางอีกข้างหนึ่งแล้วก็สร้างขาแล้วก็ก๊อปไปวางอีกข้างหนึ่งตรงนี้ไม่ได้มีอะไรยากมากเพราะว่ามันเป็นส่วนเล็กๆเองหลังจากนั้นก็มาสร้างส่วนสุดท้ายของตัวละครนะครับก็คือส่วนหางซึ่งการสร้างหางเนี่ยก็คล้ายๆกับสร้างตัวเลยไม่ได้ยากมากแต่ค่อนข้างที่จะใช้เวลาและพอสร้างหางเสร็จแล้วนะครับเราก็ได้องค์ประกอบของตัวมาครบเรียบร้อยและในส่วนที่เหลือต่อไปนะครับก็เป็นเรื่องที่ผมชอบที่สุดเลยก็คือการลง texture เหมือนที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะครับผมชอบเพราะว่ามันไม่ต้องทำอะไรมากไม่ต้องสร้างอะไรใหม่นะครับแค่เปลี่ยนสีให้มันดูเข้ากันเท่านั้นเองและยิ่งพอเป็นลง texture ขนสัตว์เนี่ยมันไม่ได้มี pattern หรืออะไรตายตัวไงก็สบายสุดๆไปเลยและในส่วนของหางนะครับผมใช้สีส้มที่สว่างขึ้นมาหน่อยเติมไปด้วยมันจะได้ดูเหมือนเป็นขนฟูๆเหมือนกับในแอนิเมชันเลยแล้วก็จบด้วยการสร้างหนวดด้วยกระจกบางสีขาวเท่านี้บิวของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วผลลัพธ์ออกมาดูดีขนาดนี้เดี๋ยวผมจะไปเปิดหนังเรื่องนี้ดูหลังจากที่ทำคลิปเสร็จก็แล้วกันนะ อยากให้สร้างปิกาจูที่กำลังออกมาจากไข่เมื่อกี้เป็นคอมเมนต์ที่ยาวดีนะครับขอบคุณมากๆเลยที่คอมเมนต์มาให้กำลังใจกันด้วยเอาล่ะสำหรับบิวนี้เนี่ยมันฟังดูไม่ยากถูกไหมแต่ผมขอบอกเลยนะว่ามันค่อนข้างที่จะท้าทายพอสมควรเลยเพราะว่ามันไม่มีแบบหรืออะไรให้ผมดูเลยที่ผมสร้างอันนี้ก็คือค่อยๆสร้างออกมาจากหัวของผมเลยและด้วยความที่ผมเลือกสร้างมาในขนาดที่ค่อนข้างเล็กนะครับถ้าเทียบกับบิวอื่นในบิ้วตามบอกอะเนาะบิวนี้เนี่ยมันจะขนาดใกล้ๆกับน้องหมอนข้างที่ผมเคยทำไปในคลิปแรกถ้าใครยังไม่เคยดูก็แวะไปดูได้นะครับขายของซะหน่อยแต่ก็ไม่ใช่ว่าบิ้วตามบอกของผมมันมีขนาดที่ล็อกไว้นะครับว่าต้องใหญ่เท่านี้ต้องกว้างเท่านี้คือเอาจริงๆเนี่ยผมอยากสร้างให้มันออกมาเป็นยังไงผมก็สร้างออกมาเป็นอย่างนั้นเลยไม่มีกฎเกณฑ์อะไรสักนิดเดียวประมาณว่าทำตามโจทย์แต่สร้างตามใจ เอาล่ะกลับเข้าเรื่องก่อสร้างกันดีกว่า ผมออกทะเลทุกครั้งเลย อย่างที่บอกไปตอนแรกนะครับ คือบิวนี้เนี่ยมันดูสร้างง่ายๆนะ แต่ว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็เป็นบิวที่ค่อนข้างจะใช้เวลาอยู่นิดหน่อย เพราะว่าการสร้างอะไรกลมๆใน Minecraft เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่ใช้เวลาอยู่แล้วล่ะ แล้วยิ่งในบิวนี้เนี่ยมันคือการสร้างไข่นะครับที่เป็นทรงกลมแต่ก็ไม่กลมซะทีเดียวแบบว่ามันต้องมีเฉียงๆอยู่นิดหน่อย นั่นก็ทำให้มันใช้เวลาในการสร้างเพิ่มไปอีกหน่อย แต่โดยรวมแล้วในส่วนของเปลือกไข่เนี่ยก็ออกมาค่อนข้างที่จะน่าพอใจอยู่นะ อาจจะมีดูแปลกๆบางมุมแต่ดูรวมๆแล้วโอเคเลยทีเดียว แล้วพอสร้างไข่เสร็จแล้วนะครับผมก็มาทำการสร้างตัวของปิกาจูต่อ ซึ่งตัวเนี่ยไม่ยากเลยนะครับเพราะว่าตัวของปิกาจูเนี่ยขนาดไม่ใหญ่เลย เรียกว่าจิ๋วเดียวเลยดีกว่าถ้าเทียบกับสิ่งที่ผมสร้างไปทั้งหมดอะนะ แล้วพอสร้างตัวเสร็จนะครับผมก็มาทำการสร้างหางต่อซึ่งก็ง่ายๆนะครับแค่วางไม่กี่บล็อกก็กลายเป็นหางปิกาจูแล้ว ต่อจากนั้นก็ทำการลง texture อันน้อยนิดของตัวปิกาจู ซึ่งมันก็ง่ายๆเลย เติมสีนิดนึงเติมเงานิดหน่อยเท่านั้นเอง และเมื่อกี้ที่เห็นแวบๆนะครับผมทำการขยับตัวไข่เนี่ยไปอีกประมาณสองบล็อกหรือสามบล็อกนี่แหละเพื่อที่มันจะได้เหมือนอยู่กลางๆหัวของปิกาจูนะครับพอดีว่าตอนแรกที่ผมสร้างเนี่ยมันเหมือนจะตกอยู่แล้วอะแล้วมันดูแปลกๆก็เลยต้องขยับมาสักหน่อย แต่ในท้ายที่สุดแล้วผมว่าผลลัพธ์มันก็ออกมาค่อนข้างที่จะน่าพอใจเลยทีเดียวนะ เอาจริงๆดูออกก็ดีใจแล้วล่ะ อยากให้สร้างลูกไก่ใส่ชุดลูกเสือ นั่นเป็นไอเดียที่ฟังดูน่ารักมากๆเลยนะครับ แค่ผมอ่านผมก็จินตนาการถึงลูกไก่สุดแสนจะน่ารักในชุดลูกเสือที่สุดแสนจะน่ารักเช่นเดียวกัน โดยขั้นตอนการออกแบบนะครับผมก็ไปหา reference มานิดหน่อยนะ คือมันไม่ได้มีการ์ตูนเรื่องไหนนะครับที่เป็นลูกไก่ใส่ชุดลูกเสือเลยอ่ะ ผมแค่หาลูกไก่ที่เป็นตัวการ์ตูนน่ารักน่ารักกับ reference พวกชุดลูกเสือเท่านั้นเอง ซึ่งเอาจริงๆสำหรับบิวนี้มันก็พอแล้วล่ะ เพราะว่าผมก็เลือกที่จะสร้างบิวนี้ในขนาดไม่ใหญ่มากเหมือนกับปิกาจูนั่นแหละ คือขนาดของบิวที่ผมสร้างเนี่ยมันขึ้นอยู่กับว่าถ้าสร้างอยู่ในขนาดเล็กเนี่ยดูดีหรือยัง ถ้าดูดีแล้วเราก็อยู่แค่ขนาดเล็กก็พอ ไม่ต้องไป over detail นะครับให้มันมีรายละเอียดเยอะเกินความจำเป็นน่ะ ซึ่งผมก็มองว่าบิวนี้เนี่ยอยู่ในขนาดนี้เนี่ยกำลังน่ารักเลย และสำหรับชุดลูกเสือที่ผมเลือกสร้างให้ลูกไก่ของผมนะครับก็คือลูกเสือที่เป็นเหมือนหัวหน้าหมู่ละมั้ง คือถ้าเป็นหัวหน้าหมู่เนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะใส่เป็นหมวกแบบนี้ และผมคิดว่ามันดูเท่กว่าเป็นหมวกแก๊ปธรรมดา ผมก็เลยเลือกใช้เป็นหมวกนี้แทนดีกว่า และหลังจากนั้นก็เติมผ้าพันคอลูกเสือสีส้มให้น้องไปด้วยนะครับ แล้วก็ต่อด้วยการสร้างผ้าคาดตัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะ แต่ว่ามันเอาไว้ติดพวกแบชเวลาไปทำภารกิจนู้นภารกิจนี้ของลูกเสือมา แล้วมันก็จะได้แบบเหมือนอัพเวลไปเรื่อยๆครับ ผมคิดว่าตรงนี้มันดูน่ารักดีก็เลยใส่มาด้วย ซึ่งบล็อกที่ผมใช้ในการทำแบชเนี่ยก็จะเป็นพวก glaze terracotta นะครับ เพราะว่ามันจะดูเหมือนมี detail อยู่แล้ว แปลว่าแค่วางไปมันก็ดูดีอยู่แล้วอะและตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าสายคาดตัวก็น่าจะพอแล้ว แต่ดูไปดูมามันดูขาดอะไรไปนิดหน่อย ผมก็เลยเติมกระเป๋าให้น้องไปด้วย ซึ่งตัวกระเป๋าเนี่ยก็เป็นกระเป๋าธรรมดาธรรมดาเลยนะครับที่ติดอยู่ข้างหลังน้อง แบบติดอยู่กับตัวแบบไม่มีสายสะพายด้วยซ้ำอ่ะ คือผมจินตนาการว่ามันติดอยู่กับผ้าพันคอก็แล้วกัน แล้วก็สร้างธงปักไว้ในกระเป๋านะครับให้เป็นเหมือนธงลูกเสือที่เอาไว้โบกไปโบกมาอย่างนั้นนะคือตอนแรกสร้างตัวตัวโล่งต้องสร้างกระเป๋า สร้างกระเป๋ากระเป๋าโล่งต้องสร้างธงปักไว้หน่อย มันจะได้ดู balance กันนะครับไม่ดูเรียบเกินไป และสำหรับผลลัพธ์ของบิวนี้ผมก็ชอบมากๆเลยนะ มันดูน่ารักน่ากอด และในเวลาเดียวกันก็ดูเป็นลูกเสือที่มีประสบการณ์ใช้ได้ เรียกว่าเป็นอีกบิวที่น่าพอใจเลยทีเดียว อยากให้สร้าง All Might ต่อย All for One คอมเมนต์นี้เนี่ยเป็นคอมเมนต์ที่ขอมาแบบเจาะจงสุดๆเลยนะครับแบบว่าตัวละครนี้กับตัวละครนี้ในฉากนี้เลยและผมขอบอกเลยนะสำหรับปัจจุบันที่ผมทำบิวตามบอกมาเนี่ยบิวนี้ยากที่สุดแล้วนะครับในบิวตามบอกนะไม่นับในแบบ สิบ ชั่วโมงเนาะแต่ก็ยังมีเรื่องโชคดีนะครับก็คือ reference ของผมเนี่ยมันคือ figure ที่เป็นท่านี้เป๊ะๆเลยเพราะฉะนั้นผมก็เลยมีข้อมูลพอในการสร้างให้มันออกมาดูดีนะครับแบบว่ามันมีอยู่ให้ผมดู ห้าหก รูปเป็นแต่ละมุมแต่ละมุมถามว่าง่ายไหมมันก็ไม่ง่ายหรอกนะมันแค่ประหยัดเวลาขึ้นหน่อยสำหรับบิวนี้ผมจะมาพูดเรื่องก่อสร้างเยอะหน่อยก็แล้วกันเนาะเพราะว่ามันมี detail ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวมาเริ่มกันที่ตอนแรกเลยดีกว่าตอนแรกเนี่ยผมขึ้นโครงเป็น stickman นะครับให้แบบว่าเป็นท่าของ All Might กำลังต่อยอะไรสักอย่างแล้วก็ขึ้นโครง All for One ต่อให้เป็นเหมือนคนกำลังปลิวจากหมัดที่โดนต่อยและพอได้โครง stickman มาแล้วก็ต่อด้วยการสร้างเนื้อหนังแล้วก็เสื้อผ้าโดยผมก็เลือกสร้างจาก All Might ก่อนนะครับเพราะว่า All Might เนี่ยมันอยู่ที่พื้นเพราะฉะนั้นมันจะขึ้นโครงง่ายกว่าหลังจากนั้นก็ไล่จากเท้าซ้ายไปเท้าขวาแล้วก็ขึ้นมาตัวแล้วก็ต่อมาที่แขนแล้วก็ต่อไปที่หัวเท่านี้เราก็จะได้โครงของ All Might มาเรียบร้อยแล้วต่อจากนั้นก็คือการสร้าง All for One ต่อโดยจะเริ่มสร้างจากหัวก่อนเพราะว่ามันเชื่อมอยู่กับตัว All Might อยู่แล้วเพราะฉะนั้นสัดส่วนอะไรมันก็จะจัดการง่ายขึ้นแล้วก็ค่อยๆไล่สร้างจากแขนซ้ายแขนขวาไปตัวแล้วก็ไปขาหลังจากนั้นก็มีแวะปรับสเกลอีกนิดหน่อยให้มันเข้าที่มากขึ้นเท่านี้ก็ได้โครงของตัวละครทั้งสองตัวมาเรียบร้อยต่อไปก็คือการลง texture นั่นเองซึ่งการลง texture เนี่ยผมก็ต้องไปหา reference เพิ่มหน่อยนะครับเพราะว่าตัวโมเดลที่ผมดูเนี่ยภาพมันไม่ค่อยเห็น texture ชัดสักเท่าไหร่ก็เลยต้องไปหา reference เสริมมาสักหน่อยแต่ก็อย่างที่บอกไปครับการลง texture เนี่ยใช้เวลาไม่นานเท่ากับการปั้นเพราะว่ามันเหมือนเป็นการลงสีซะมากกว่าหลังจากที่ลง texture เสร็จแล้วเนี่ยผมก็มาลง detail เพิ่มหน่อยนะครับเป็นเหมือนลมที่มาพร้อมกับหมัดของ All Might และหลังจากที่ทำเอฟเฟกต์เสร็จแล้วนะครับผมก็มานั่งคิดอยู่สักพักว่าแค่นี้พอหรือยังแต่หลังจากที่คิดไปคิดมาผมก็คิดว่าทำฐานไปด้วยเลยดีกว่ามันจะได้ดูสวยๆไปเลยโดยขั้นตอนในการสร้างฐานนะครับก็คือผมจะทำวงกลมมาก่อนเพื่อที่จะเป็นเหมือนไกด์ว่าขอบของฐานเนี่ยจะอยู่ประมาณตรงไหนแล้วก็ทำให้มันเป็นเส้นสูงต่ำไม่เท่ากันนะครับมันจะได้ดูเหมือนเป็นพื้นที่กำลังแตกอยู่จริงๆหลังจากนั้นก็ถมด้วยสีดำไปนะครับแล้วก็มาเปลี่ยนสีอีกทีที่ผมเปลี่ยนสีอีกทีเนี่ยก็เพราะว่าผมจะเอามาแบ่งนะครับว่ารอยแตกอันนี้อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้มันจะได้ไม่ปนกันหลังจากนั้นก็ปรับให้ความสูงแต่ละสีไม่เท่ากันเสร็จแล้วก็เปลี่ยนกลับเป็นสีดำแล้วก็เติม detail สีม่วงๆไปให้มันดูเป็นเหมือนพื้นจริงๆและสุดท้ายก็จบด้วยการทำเอฟเฟกต์ลมที่พุ่งออกมาจากเท้าของออไมและผมก็มีแวะไปแก้ขาออไมให้มันยาวขึ้นอีกหน่อยนะครับแต่ไม่ได้ใส่มาด้วยเพราะว่ามันสั้นจริงๆเท่านี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบิว All Might ปะทะ All for One จากที่ทำบิวตามบอกมาสี่ตอนเนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะชอบบิวนี้มากที่สุดแล้วล่ะอยากให้สร้างก้องจากเรื่องก้องเจ้าแสบดึกดำบรรพ์พวกคุณรู้อะไรไหมบิวในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นโทนร้อนหมดเลยนะแบบว่ามีสีเหลืองตั้งสี่บิวแล้วก็เป็นสีส้มอีกบิวหนึ่งนับว่าเป็นคลิปต้อนรับเดือนเมษาก็แล้วกันเนาะเอาล่ะสำหรับบิวนี้เนี่ยเป็นบิวที่ผมอยากจะลองสร้างดูนะคือตอนแรกผมก็ลืมการ์ตูนเรื่องนี้ไปแล้วล่ะแต่ว่าพอมาเห็นคอมเมนต์เนี่ยก็ทำให้ผมนึกถึงความทรงจำวัยเด็กนะครับตอนที่นั่งดูการ์ตูนหน้าทีวีคือเรื่องนี้เนี่ยผมได้ดูบ้างประปรายนะครับก็ดูเพลินๆตามประสาเด็กอะเนาะแล้วพอมาเห็นคอมเมนต์นี้เนี่ยก็เลยอยากจะลองสร้างขึ้นมาและที่สำคัญก็คือ มันไม่ยากมาก คือผมสร้างยากไป สอง อันแล้วมันมันค่อนข้างเหนื่อย ก็เลยชิวๆแล้วกันเนาะ แต่มันก็ไม่ได้ชิลขนาดนั้นนะ คือมันก็มีความท้าทายในตัวของมันเองนั่นแหละ แบบตอนหา reference เนี่ยผมก็คิดไปด้วยนะครับว่าจะสร้างมันในขนาดเท่าไหร่ดี ซึ่งบิวนี้เนี่ยผมคิดว่าสร้างในขนาดเล็กก็น่าจะพอแล้ว แบบว่าเรื่อง detail ของตัวก้องเนี่ยมันไม่เยอะมากนะครับ ก็ทำให้ขนาดเล็กก็น่าจะพอดีพอดีแล้ว โดยสำหรับบิวนี้เนี่ยผมเริ่มจากการสร้างขาก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าได้ขนาดขาแล้วก็ได้ขนาดทุกอย่างแหละบิวนี้ เพราะว่ามันเป็นบิวขนาดเล็ก พอสร้างขาเสร็จแล้วก็ไปสร้างตัวกันต่อ แล้วก็ต่อไปที่หาง หลังจากนั้นก็แวะกลับมาข้างหน้ามาสร้างมือเล็กๆของน้อง แล้วก็ได้เวลาขึ้นส่วนที่สำคัญที่สุดของทุกบิวก็คือส่วนหน้านั่นเอง ซึ่งด้วยความที่บิวนี้สมมาตรเนี่ยทุกอย่างผมก็จะสร้างข้างหนึ่งแล้วค่อยก๊อปไปวางอีกข้างหนึ่งเอา แล้วพอก๊อปหน้าไปวางนะครับผมก็ค้นพบว่าผมสร้างตาใกล้กันไปหน่อยก็ขยับนิดหน่อยก็ออกมาดูโอเคเลย แล้วพอสร้างส่วนหัวเสร็จนะครับก็เท่ากับว่าเราสร้างโครงของบิวนี้เนี่ยเรียบร้อยแล้ว ที่เหลือก็จะเป็น detail เล็กๆน้อยๆเช่น กระดูกที่โผล่ออกมาจากกระดูกสันหลังอะผมไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไร แล้วก็เป็น detail เรื่องเงา แล้วก็มาปรับเรื่องปากอีกนิดหน่อย ให้ใช้เป็น slab แทนปากมันจะได้ดูบางลงหน่อย หลังจากนั้นก็แวะมาเปลี่ยนเล็บนะครับให้ดูมี detail ขึ้นอีกหน่อยนึง แล้วก็เก็บ detail ที่ตกหล่นอยู่บางจุด เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นบิวกองเจ้าแสบดึกดำบรรพ์ผมไม่รู้ว่าพวกคุณคิดยังไง แต่ผมคิดว่ามันดูเหมือนมากๆเลยนะ น่าพอใจสุดๆไปเลย แต่ละบิวของคลิปนี้พวกคุณให้คะแนนเท่าไหร่ และชอบบิวไหนที่สุดก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกกันด้วย และถ้าอยากให้สร้างอะไรอย่าลืมติดแฮชแท็กบิวตามบอกมาในคอมเมนต์ด้วย ขอบคุณที่รับชมและอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe โชคดีครับ